นิกกี้นิกกี้นิกกี้ต้องจีบติดก่อนนิกกี้ต้องคุยกับโอนิวก่อน
นิกกี้ไปไปก่อนนิกกี้ไปก่อนจียอนนิกกี้ไปก่อน
เร็วๆได้แกต้องคุยกับโอนิวให้รู้เรื่องก่อน
ได้จ้าจี
Nothing. Okay.
Please tell me. Jiyeon can speak Korean. Please tell me Korean. What?
I need to help Nikki.
Ah, okay, okay.
Oh, you have Nikki. Okay. I go first.
Okay.
Thank you so much.
โอเคแก nice to meet you man.
Bye.
Yeah,
Okay. Bye bye.
have a good dream.
Onyu, you stay. Onyu, you stay. Onyu, you stay.
Ah, okay.
How long did you guys know each other? รู้จักกันกี่วันแล้วนิกกี้
เพิ่งไลฟ์กับโอนิว3 อาทิตย์แล้วมั้ง
3 อาทิตย์ก็รู้จักกันมา3 อาทิตย์แล้วเหรอ 3 weeks?
Yeah, I talk with her 3 week in TikTok something, right, O'Neil?
อ๋อ
One month?
Only in TikTok?
Yeah, one month something, 3 week, one month.
Around one month?
Wow, one month. That's long. That's long. That's long.
Yes.
Onyu, do you know Charlie and Garmin?
Ah, yes, yes.
Yeah. They started here, TikTok too.
โอ้ยจีหนักแล้วจี
Nikki and Onyu, Nikki, Onyu.
โอ้ยจีหนักแล้วจี
What is Nikki's style?
Nikki likes cute girl.
A cute girl.
Yeah. Nikki said you are cute.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะโอนิวโอนิวบอกนิกกี้ขอบคุณค่ะอย่างนี้เลยนิกกี้ขอบคุณค่ะแต่มีหัวใจ
โอ้ยหนักเลยจี
นิกกี้พูดแล้วน้องจะได้ไม่เขินไอ้นี่
จ๋า ฮะ
กูช่วยมึงเนี่ย
ได้จีใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อนจีใจเย็นก่อนจียอน
เร็ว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 นิกกี้พูดพูด
โอ โอเคโอเคโอนิวnice to see you today and I happy so much. Okay.
Ah, finish?
โอนิวโอนิว do you want to come to Thailand?
Oh, someday. I don't have any plan now.
Some
Yes.
You can have plan anytime. You can come tomorrow.
จียอนจียอน can take care of you จียอน
No, Nikki will take care of you. Nikki will take care of you. Nikki is rich.
Not rich, not rich จียอน rich more than me. No, no, no.
มีเงินเยอะ
Can you, Nikki?
And he has supercar. He has supercar.
If you come to Bangkok, we will take care of you, me and จียอน
Ah.
ได้จีไปอาบน้ำมาก่อนทำงานเช้า
เรื่องของมึง
ทำงานเช้าไปแล้วไม่ได้มาเลย ไปดีกว่า
Nikki, Nikki, change the room?
ฮะ
Change?
เห็นไหมน้องอยากคุยต่อเห็นไหมโอ๊ยไม่รู้เรื่องนี่
Change. Where are you now? House?
Yeah, now I'm in my bedroom.
Ah, bedroom.
Yeah.
Oh, same floor.
He has work in the morning tomorrow.
지연,
Yeah, I have work in the morning.
어, 아, work morning. 아,
Yeah, so he needs to go to take shower now. But I want him to stay to talk with you.
You can talk with my close friend Jion. She is very cute.
음.
โอเคนะจ๊ะ
오케이, 맞다.
จ้าโอเคจ้า ย้อนไปก่อนนะจียอน
อาบน้ำเสร็จแล้วก็เข้ามาใหม่
โอเคจ้า
รอ รอรอ
อย่ารอเลยคุยกับโอนิวดีกว่า
เดี๋ยวบอกโอนิวให้รอ ให้นิกกี้ไปอาบน้ำแป๊บหนึ่ง10 นาที
อย่าเลยจียอนแฟนคลับเขาไม่ชอบเรา
ทำไมอ่ะ
เขาหวงเขาหวง
อ๋อเหรอเหรอ
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แฟนคลับเขาหวง
เหรอแฟนเขาเป็นคนเกาหลีปะ
ไม่รู้คนประเทศอะไรอ่ะ
อ๋อเหรอ
อืม
ไม่เป็นไร ช่างเขา
<laughs>
아, 니키, far away, far away. Just Jion and me talk time.
โอเคโอเคโอเค I will go and you can talk with Jion. Okay.
아,
You talk with Jion. Jion บ๊ายบายนะโอนิวบ๊าย บาย
아, no, no, not that's meaning. Just,
ฮะ
오케이.
한국말로 해도 돼요.
한국 말로.
나만 알아도 돼 요.
아, 아 니, 잘생겼다고요.
ฟังไม่ออกฟังไม่ออกจีไปแล้ว
อย่าเพิ่ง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 ไอ้นิกกี้ไอ้นิกกี้
จียาม โอ้ย โอ้โหจี
ฉันเข้าใจอยู่คนเดียวนิกกี้ โอนิวบอกว่าโอนิวบอกว่า
ไม่จี
Secret, secret.
อ๋อ secret
Yeah, secret.
อ๋อ no
โอ้ย
I cannot sleep today.
เดี๋ยวพิมพ์หาดีกว่าส่วนตัว โอเคจีบ๊ายบายนะ
นิกกี้
ฮะ เดี๋ยวดี
มึงควรอยู่ต่อมึงควรอยู่ต่อจริงๆ
เดี๋ยว DM ไปหาเดี๋ยว DM ไปหาไปอาบน้ำก่อน
DM มา DM มาตอนนี้ก็กูก็อ่านไม่ได้อยู่ดีอย่า
ได้คุยไปก่อนเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย DM ถาม โอเคโอนิว I have to go now. You talk with Jion. โอเค
Okay, and I run the one sentence, Thai sentence.
What?
เห็นไหมเห็นไหม มึงเขาไม่อยากให้มึงไปเห็นไหมนี่อุ้ย
What จ้า What จ้า
Thai sentence?
Yes.
I studied one sentence
โอเคโอเค
to use to you. 니키한 테 하려고.
โอเคโอเค
콘티나 라카낭니 뺑꽁 콘나. Is it right?
พูดว่าอะไรวะจียอน จียอนพูดว่าอะไรวะ จียอนแปลหน่อยกูงง จียอนกูงง
มึงเมื่อกี้เขาพูดภาษาไทยเว้ย
คนที่อะไรวะ
คนที่น่า
คนที่น่ารักขนาดนี้เป็นของคุณนะอ๋อคนที่น่ารักขนาดนี้เป็นของคุณนะ
รัก ฉันต้องทำยังไงฉันต้องทำยังไงเฮ้ยขนลุกขนลุกขนลุกไปหมด
ยังไม่ไหวละไม่ไหวละ ไปก่อนไปก่อนไปก่อนดีกว่าจีไปก่อนดีกว่าโอเคโอนิว good night
그 리고 오늘 아침부터 일하느냐 수고했어. 이거 짧은 태국어로 알려줄 수 있나요?
아, 오늘 수고했다고?
네. 네, 오늘
อ๋อวันนี้คุณเก่งจังเลยทำงานเก่งจังเลย
โอ้ thank you so much
ทำกางเกงจังเลย
เออวัน นี้คุณเก่งจังเลย
you so much โอนิว
วันนี้คุณเก่งจังเลย
โอ้จียอนชงหนักกว่าฮาน่าอีกอะ
วันนี้คุณเก่งจังเลย
วันนี้คุณเก่งจังเลยวันคุณเก่งจังเลยเป็น
กำลังใจให้คุณ
กำลังใจให้คุณ
อืม ฉันรักคุณ
มัน ฉันรักคุณ
อืมน่ารัก
จีดักจีดักแล้วโอ้ โอ้ยจีนิกกี้ต้องไปแล้วล่ะจีพอกันเถอะ
วันนี้คุณเก่งจังเลย
เออ
เหนื่อยไหม ได้
อืม
เป็นเป็นไรคือรสชาติอยู่ข้างข้างคุณ
อืม
เป็นกำลังใจให้คุณ
อ่า
ฉันรักคุณ
อ่า very good
จ้า
Good.
very good
I will study again.
Okay.
And
Only study Thai because of Nikki, right?
joking.
Okay, I'm now I'm very shy and happy so much and but <laughs> I think I have to go.
어, 진짜 키튼 니키나.
ภาษาฉันจะ ฉันจะคิดถึงโอนิวนะภาษาเกาหลีพูดว่าไงจียอน
나도 온유 보고 싶어.
ดาดูโอนิวโพกุชิพา
보고 싶어.
โพกุชิพา
많이 많이 보고 싶어.
มานี่มานี่โพกุชิพา
아, 보고 싶어, 보고 싶어.
กุชิพอ
많이 많이 보고 싶어.
นี่มานี่มานี่พอ
빨리 와.
Like
ไปก่อน
เก่งจังเลย
จียอนบ๊ายบายโอนิวบ๊ายบายนะทุกคนบ๊ายบายครับ ผมอยู่ไม่ได้แล้วหนักจริงบ๊ายบาย